สวัสดีค่ะณภพร ทรัพย์ปัญญาพรนะคะ แต้วนะคะจากบริษัท USE 4 Line นะคะแผนกการศึกษาหรือว่า HP School นะคะ วันนี้แต้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Product ที่น่าสนใจและแต้วภูมิใจนำเสนอเลย นั่นก็คือชุดทดลองไฮดรอลิกไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็นชุดด้านหลังแต้วด้านขวามือนะคะ ชุดนี้นะคะจะเหมาะสำหรับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนนะคะ ที่มีความสนใจในชุดฝึกชุดทดลองเพื่อนำไป ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรนะคะ ด้านการศึกษาหรือว่าด้านอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งชุดนี้จะส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่ระดับปวช ถึงระดับปริญญาตรีกันเลยทีเดียวนะคะ และชุดนี้นะคะท่านผู้ชม สามารถเรียนรู้ใบงานนะคะ ได้ไม่น้อยกว่า 15 ใบงานกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของชุดไฮดรอลิกไฟฟ้าของเราเลยว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างเชิญกันเลยค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นชุดทดลองไฮดรอลิกไฟฟ้าพื้นฐานนะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยเลย แผงควบคุมไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยชุดแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์นะคะ ขนาด 24 โวลต์ ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นปุ่มสวิตช์ ถัดมาจะเป็นรีเลย์ แล้วก็ timer แล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะอยู่ในเซตของไฮดรอลิกไฟฟ้าพื้นฐานเลยนะคะ ทั้งหมด ซ้ายมือของแต้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นชุดทดลองไฟฟ้าเช่นกันนะคะ จะต่างกันก็คือ ตรงแผงวงจรนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงวงจรแบบรีเลย์เน้น wiring สายนะคะ ชุดนี้ทางเราจัดทำขึ้นตามความต้องการของลูกค้าตามความต้องการของอาจารย์นะคะ ชุดนี้อาจารย์เขาเน้นไปสอนนักศึกษา wiring สายไฟเดินสายไฟกระแสตรงนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่า ให้เด็กไป wiring สายไปเดินสายนะคะ เน้นในเรื่องของตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ส่วนประกอบก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนชุดที่แต้วได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนชุดพื้นฐานก็จะประกอบไปด้วยไฟฟ้ากำลังไฟอยู่ที่ 24 โวลต์เป็นไฟฟ้ากระแสตรง มีปุ่มสวิตช์ มีปุ่ม timer มีรีเลย์เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ด้านล่างในส่วนของด้านล่างที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้จะเป็นชุดต้นกำลังนะคะ ด้านล่างจะเป็นชุดต้นกำลังไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็ด้านข้างมานี้ก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ตู้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือเด็กเรียนเสร็จสามารถเก็บอุปกรณ์ลงมาเก็บไว้ในตรงนี้ได้ จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะท่านผู้ชม ค่ะและอีกหนึ่งชิ้นที่ท่านผู้ชมจะได้นะคะ ที่ประกอบในชุดทดลองไฮดรอลิกก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Simulation Software ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมการทำงานเสมือนจริงของไฮดรอลิกนะคะ จะเห็นการทำงานภายในของระบบไฮดรอลิกเสมือนจริงเลยนะคะ จะได้ไป 1 ชุดค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจฝากกดติดตามได้ที่เพจ USE 4 Line นะคะ ขอบคุณค่ะ